สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อาจารย์เกษียณ บริจาคเงินเก็บทั้งชีวิตกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ให้มหาวิทยาลัย เพื่ออนาคตของเด็กๆ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่สร้างเสียงชื่นชมในสังคมเป็นอย่างมาก หลังจากสื่อทางการจีน ไชน่าเดลี่ รายงานว่า หวังซีหลิน ศาสตราจารย์เกษียณ มหาวิทยาลัยเกษตรกรรมเหอหนาน ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันโรคระบาดในสัตว์ปีก ประกาศบริจาคค่าตอบแทนจากสิทธิบัตรผลงานวิทยาศาสตร์ จำนวนกว่า แปดสิบสองจุดศูนย์แปด ล้านหยวน หรือว่าราวๆ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ให้กับทางมหาวิทยาลัย นักวิทยาศาสตร์วัย เจ็ดสิบแปด ปีผู้นี้นะครับ หวังว่าเงินจำนวนนี้จะนำไปใช้สร้างห้องแลบความปลอดภัยทางชีวภาพระดับ สาม หรือ บี สาม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับมหาวิทยาลัยในการวิจัยและผลิตวัคซีนได้อย่างอิสระ อาจารย์หวังเริ่มเข้าทำงานที่คณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยเหอหนาน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยโรคสัตว์ปีก และเกษียณในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาตัดสินใจเรื่องนี้เมื่อสองปีก่อนด้วยเหตุผลง่ายๆ ผมอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว ภรรยาของผมอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เวลาที่ลาโลกเราก็เอาเงินพวกนี้ไปด้วยไม่ได้ ควรนำไปใช้เพื่อความจำเป็นทางวิทยาศาสตร์ รายได้ของเรามากพอมีชีวิตอยู่สุขสบาย แต่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ต้องการทุนอย่างมากเพื่อความก้าวหน้า นักวิชาการใจบุญให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ ในบรรดาความสำเร็จทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจารย์หวังจดสิทธิบัตร สาม รายการ ใบรับรองยาใหม่ สิบสอง รายการ และงานค้นคว้าวิจัยป้องกันโรคระบาดในสัตว์ปีก รวมถึงไวรัสนิวคาสเซิล ผลงานตลอดหลายปีสร้างรายได้จากค่าตอบแทนสิทธิบัตรเกือบ หนึ่งร้อย ล้านหยวน หนังสือพิมพ์ดาวแดงรายงานว่า อาจารย์หวังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มัธยัสถ์ มักเลือกเดินมากกว่าขี่จักรยาน ขี่จักรยานมากกว่าขึ้นรถประจำทาง และขึ้นรถประจำทางแทนขึ้นแท็กซี่ แต่เป็นคนมากน้ำใจในงานการกุศล และสนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาเคยบริจาคเงิน สี่ ล้านหยวน เพื่อการก่อสร้างห้องแลบใหม่ สอง ห้อง และจัดซื้อเครื่องมือทันสมัยเพื่อพัฒนาวงการสัตวแพทย์ และในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด บริจาคเงินกว่า สองแสน หยวน หรือว่าราวๆ หนึ่งล้านบาท ช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวเสฉวน นอกจากนี้ยังได้บริจาคค่าตอบแทนสิทธิบัตรที่ได้จากบริษัทสองแห่งเป็นเวลา สิบสอง ปี เพื่อจัด ก่อตั้งกองทุนนวัตกรรมให้กับคณะสัตวแพทย์ ตราบใดสุขภาพยังไหว ผมจะบริจาคเพิ่มต่อไป ศาสตราจารย์หวังซีหลินกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก China Daily หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จะจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ